ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะสามารถเห็นการหายตัวของข้าได้ ความรู้สึกของโหยวจื่อนั้นถูกต้อง ปัญหาอยู่ใต้ดินจริงๆ อาเต๋า พร้อม โหยวจื่อไม่ใช่คนเดียวที่สามารถจัดการกับปีศาจต้องสาปได้ ถ้าหยินหนี่สวงผู้ขจัดความชั่วร้ายทั้งปวง ห้าธาตุองค์ประกอบของความโกรธสมบูรณ์ ค่ายพลังแห่งสวรรค์ อาการของจุนเฉียนเกือบจะถึงจุดวิกฤตแล้ว พวกเจ้าขังเขาไว้อีกครั้ง และทำให้เขาอยู่ในระดับต่ำ ขอรับ ท่านเซียว นี่คือพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าเรา และไม่ใช่สถานที่ที่ท่านควรจะมา ความจริงที่ท่านเก็บปีศาจต้องสาปไว้ใต้ดินเช่นนี้ ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ท่านเซียว ข้าคิดว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว ปีศาจที่ท่านเรียกว่า ที่จริงแล้วพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นอดีต พี่น้องร่วมเผ่าของเรา พี่น้องร่วมเผ่า อย่างที่ท่านรู้ ผู้คนทั้งหมดในโลกราตรีนิรันดร์ได้รับคำสาปจากเหล่าทวยเทพในอดีต เมื่อคำสาปที่อยู่ในร่างกายของเรากินสติของเราจนหมดสิ้น และสุดท้ายแล้วเราก็จะกลายเป็นปีศาจที่กระหายเลือดเหมือนเหล่าสาวกของเทพเหล่านั้น กล่าวได้ว่าปีศาจทั้งหมดในที่นี่ล้วนเป็นแหล่งกำเนิดของเหล่าสาวก แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในทันที การตกเป็นสาวกเป็นกระบวนการที่ช้าและเจ็บปวดอย่างยิ่งเป็นเวลาหลายปีมาแล้ว ที่ข้าและนักบวชของเผ่าอื่นๆไม่เคยหยุดตามหาวิธีที่จะช่วยผู้คนของเรา สิ่งที่ท่านเห็นตรงหน้าคือคนที่มีคำสาปกระจายไปทั่วร่างกาย และแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอันรุนแรงของสาวกเทพ ผู้ที่เพียงแค่ตอนนี้ใกล้จะสิ้นเสร็จการแปรเปลี่ยนสาวกแล้ว เราผนึกพวกเขาไว้ใต้ดินและพยายามหลายครั้งเพื่อคิดค้นวิธีที่จะย้อนกลับเวลาการเปลี่ยนแปลงของเหล่าสาวกและทำลายคำสาปแล้วท่านทำสำเร็จไหม พูดตามตรงข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อเทียบกับความสิ้นหวังที่ไม่มีสิ้นสุดแล้ว การมาถึงของท่านทั้งสองอย่างน้อยก็ทำให้เรามีความหวังริบหรี่และเราไม่ต้องการที่จะยอมแพ้แม้เป็นเพียงการโอกาสหนึ่งในหมื่น หากพวกท่านสองคนสามารถถอนคำสาปของเทพเจ้าโบราณได้จริงๆ ท่านจะเป็นผู้ช่วยในเผ่าเราให้รอด และเรายินดีที่จะติดตามเป็นข้ารับใช้ที่ภักดีที่สุดของท่าน เรื่องที่จะยอมจำนนนั้นหรือไม่เอาไว้หารือกันทีหลัง การจะถอนคำสาปเราไม่ต้องให้รอให้แกนกลางของคำสาปสลายพรุ่งนี้ แผ่นดินไหว ความรู้สึกนี้ สาวกมาแล้ว หนีเร็ว พี่อีโย เธอและคนในเผ่าไปหลบในที่ปลอดภัยก่อน ส่วนฉันจะออกไปดูข้างนอก ทุกคนเข้าไปในอุโมงค์หลบภัยเร็วเข้า ปีศาจต้องสาป แม้ว่าอาหนานจะไม่อยู่ที่นี่ฉันก็จะไม่ปล่อยให้ปีศาจคำสาปเหล่านี้มาสร้างความหายนะที่นี่ นิกายหมื่นเต่าสวรรค์หมิงอี้โย ขอบังคับใช้ความยุติธรรม อยาก ไม่ตามหลักแล้วสาวกจะไม่เข้ามาใต้ดินตามความสั่นสะเทือนมีศัตรูอย่างน้อย50คนโจมตี50สาวก ปีศาจต้องสาป โหยจือ อาหนานมีใครได้รับบาดเจ็บไหมไม่เจ้าเป็นคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บเจ้าเป็นอะไรไหมดีจังเลย นี่เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งหมดสติไป ยาเจ้ายังไม่ได้กินยาอายุวัฒนะเลยนี่ตื่นสิ นอกโลกดารานภาเส้นทางโบราณหอคอยปราสาท การประชุมพันธมิตรป้อมปราการหมื่นปีของทุกเผ่าพันธุ์และเทพเจ้า ถ้าวันนี้เจ้าไม่อธิบายถ้าวันนี้เจ้าไม่อธิบายเรื่องนี้จะไม่วันจบคำอธิบายทักษะของลูกศิษย์ของเจ้าไม่ต่ำกว่าคนอื่นๆแต่เจ้ายังกล้าพูดอีกหรือ แหล่งต้นกำเนิดที่แตกสลายนั้นถูกค้นพบครั้งแรกโดยลูกศิษย์ของข้าพวกเจ้าทั้งสองฝ่ายฝ่าฝืนปลดก้นและทำให้ลูกศิษย์ของข้าบาดเจ็บ300คนเจ้าต้องอธิบายให้ข้าฟังไม่ใช่หรือเทพเจ้าสูงสุดแห่งจักรวาลมาเหยียน เกสซันโออาส บิเทลล่า อย่าทำเหมือนว่าข้า ได้รับมันมาโดยไม่เสียอะไรศิษย์ของข้าก็ได้รับบาดเจ็บหลายสาหัสพันคนเมื่อพวกเขาเข้าสู่ดินแดนลับในครั้งนี้ ยังไงซะหากเจ้าไม่ชอบมันและต้องการเริ่มสงครามข้าก็พร้อมจะสู้กับเจ้าเทพเจ้าแห่งจักรวาลเทียนจู้พระพรหมอินดา ยอมได้เจ้ายังเย่อหยิ่งมากหลังจากการปล้นของคนอื่นแต่ก็สมเป็นเจ้าจริงๆอินดาหลังจากกลับไปข้าจะออกคำสั่งประกาศสงครามจักรวาลเทียนจู้อย่างเจ้าอย่างเป็นทางการข้าไม่เคยกลัวการต่อสู้กับเจ้าเทพเจ้าแห่งจักรวาลว่า เทพเจ้าแห่งจักรวาลสลาดีวาน่า เหล่าเทพเจ้าเหล่าเทพและขุนนางทุกเผ่าพันธุ์ทะเลาะกันท่านนะควรออกมาโน้มน้าวพวกเขาหน่อยดีกว่าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปการประชุมจะ มังกร บรรพบุรุษแห่งดารานภาเจ้าเมืองโบราณดารานภาคนต่อไปชิงซิง มาทำเรื่องให้ยุ่งยากกันดีกว่ายิ่งเรื่องใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นข้าต้องการดูว่าคนโง่เหล่านี้มีความกล้าพอที่จะสร้างความวุ่นวายในภายหลังหรือไม่อย่างไรก็ตามข้าต้องเตือนเจ้าเจ้าคืออนาคตของเมืองโบราณนภาโบราณดังนั้นอย่าขี้อายจนเกินไปเมื่อเจ้าพบกับคนที่เจ้าชื่นชอบ มังกรบรรพบุรุษแห่งดารานภาผู้นำพันธมิตรป้อมปราการเจ้าเมืองโบราณนภาโบราณคนปัจจุบันหลาน คนที่ชื่นชอบ ผู้ใดคิดเริ่มสงครามศักดิ์สิทธิ์ บัดซบทำไมชายคนนี้ถึงไม่อยู่ที่นี่ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าทะเลาะกันในที่ประชุมเหล่าเทพไม่เพียงแต่เพิกเฉยต่อผู้นำเท่านั้น แต่ยังสนใจที่เริ่มต้นภัยพิบัติครั้งที่5อีกด้วย ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะหลงลืมความตั้งใจเดิมของการก่อตั้งพันธมิตรป้อประกาศไปแล้วสินะ หากเจ้าต้องการเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เช่นนั้นเรามาต่อสู้กัน ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าเอง ตัวแทนแห่งจักรวาลเซินโจวเฉินเย่